มากยิ่งกว่าพอ จากคุณอาลิเซีย โยส เมืองคอนเนคติคัต ประเทศสหรัฐอเมริกา พระพิธธรรมคัมภีร์มัทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 7 จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน การถวายสิบลดหนึ่งเป็นเรื่องท้าทายสำหรับครอบครัวของฉัน บางเดือนถ้าเราถวายมากก็จะมีเงินไม่พอใช้จ่าย โดยเฉพาะเดือนที่แล้ว เราขาดเงินฉันจึงอธิษฐานพระเจ้าทรงรู้ดีว่าฉันอยากถวายสิบลดมาก แต่เดือนที่แล้วฉันมองไม่เห็นทางว่าจะทำได้อย่างไร ตัวเลขในบัญชีก็ไม่เพิ่มขึ้นเลย ฉันจึงทูลขอพระองค์ทรงเผยให้รู้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายและมีเงินถวายสิบลดได้อย่างไร 2-3 วันต่อมามีหญิงคนหนึ่งจากคริสตจักรของเรามาหาและบอกดิฉันว่าเธอเอาเช็คใบหนึ่งมามอบให้ ทั้งๆที่เธอไม่ได้เป็นหนี้ฉันแต่อย่างใด ทีแรกไม่เข้าใจว่าทำไมเธอจึงเอาเช็คดังกล่าวมามอบให้ แต่พอเธออธิบายให้ฟังว่าตอนที่มีการระดมทุนเพื่อการเดินทางไปทำภารกิจที่เอธิโอเปีย เธอไม่ได้บริจาคให้ตามที่สัญญาไว้ ฉันตื่นเต้นและเร้าใจเพราะในเช็คใบนั้นมีเงินพอสำหรับถวายสิบลดที่ขาดไป 2-3 ดอลลาร์พอดี ในที่สุดเราก็สามารถถวายสิบลดได้ ฉันเชื่อว่าพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของฉัน โดยการหาวิธีเพื่อให้เรามีเงินพอเป็นค่าใช้จ่ายและถวายสิบลด เรื่องนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งซึ่งเตือนใจฉันให้รำลึกถึงความรักและความเอื้ออาทรอย่างน่าอัศจรรย์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณสำหรับความรักที่น่าอัศจรรย์และที่ทรงสัญญาว่าจะทรงฟังคำทูลขอของข้าพระองค์ทั้งหลายในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ข้อคิด พระเจ้าทรงหาวิธีต่างๆเพื่อช่วยเราอย่างคาดไม่ถึง เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่ขัดสนเงินทอง